ครับที่นี่ก็ ขอสวัสดีพี่น้อง ที่กำลังชมช่องชนัฐปภาฟาร์ม วันนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาเบิงคอกควายงามอีกคอกหนึ่งครับสายพัฒนา เพิ่นสิเปิดจากเกาะจากตัวก็ เบิ่งกับเจ้าของเพิ่น ควายมีแต่ตัวงามๆ ตกจืดพี่น้อง นำพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามอีกคอกเด้อครับเด้อสายพัฒนา ควายแม่ ท้องได้จากเดือนแล้วพ่อ
ตัวนี้ท้องได้6 เดือน
ท้องได้6 เดือน
6-7 เดือนนี่แหละ
เห็นความสูงเท่าใดนี่
134
134บวก หางยาวพี่น้องหาง อนาคตไปไกลอยู่มาเบิ่งเอาเด้อ ควายงาม แต่ว่าคอกจากลมจากน้อย ฝนตก ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เอกบักเผากันใหญ่ อ่องคอมีจากอ่องคอ
นั่นล่ะ
อ่องคอสองอ่อง ตาเตี้ยม ตาเตี้ยมชัด ถุงน่องก็มีมันนั่งเลียวก็เห็น ที่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้68
เปิดไว้68ราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ สนใจก็มาเบิ่งเอากันมาซ่านสิบ่ทันได้นี่ อย่างน้อยก็ได้กินน่องแล้ว
ใช่แล้ว
หลายตัวไว้ก็หลายตัวอยู่7-8 ตัวพุ่นละมีแต่ตัวงามๆ ใหญ่เหงา หลังปีเล่งปิง เบอร์โทรศัพท์นะครับ
081
081
739
739
7096
7096
ครับ
สนใจก็โทรมาหาพ่อธงชัยติ
ครับ
พ่อธงชัย บ้านนี้ยังครับ
บ้านนาคำน้อย
ตำบล
ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
ครับติดต่อ ได้ทุกเวลาครับโทรมาเลยครับโทรมา กันซ่ามันบ่ทันได้นี่ จากลมจากน้อยคอกเอามาไปเอาไปเลี้ยงซอยเราเนี่ยนี่ มันหลายตัวคุณ
มีเงินเฮ็ดข้อมีงบเฮ็ดข้อ
สนใจก็โทรมาหาพ่อเพิ่นเด้อต่อรองกันได้
ไปเห็นได้ซื้อไหม
บรรยากาศรอบๆฟาร์ม
ฝากนะ